ในคลิปนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านชาวมอแกนของเกาะสุรินทร์ในจังหวัดพังงานะครับ มีเรือที่ชาวบ้านเขาใช้อยู่หลายลำมากเลย แต่เรือดั้งเดิมของเขาเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ลำเท่านั้นครับ เรือที่เห็นอยู่นี่คือเรือกาบาง ซึ่งเป็นเรือที่อยู่อาศัยนะครับ สามารถไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีรายละเอียดของเรือลำนี้ด้วย ผมเคยทำคลิปไว้ครับ เรืออีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรือขนาดเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็น เรือที่เรียกว่าจ่าพันนะครับ เป็นเรือแจวขนาดเล็ก ก็จะมีไม้พายที่สำหรับพายได้นะครับ ไว้สำหรับเดินทางในระยะใกล้ๆ เดิมทีเดียวนะครับ ชาวมอแกนจะใช้ไม้ขนาดใหญ่ในการขุด ขุดเป็นเรือเลยนะครับ ปัจจุบันก็หายากมากขึ้นนะครับ และวิธีการพายเรือของชาวมอแกนนะครับ ก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนะครับ ในการแจวเรือทั่วไป แต่ว่าเขาจะมีภาษาของเขาเองนะครับ ตามที่เห็นในบอร์ดนี้เลยนะครับ และดูจากในคลิปของ YouTube นะครับ วิธีการพายแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ผมก็เลยขอลองสักหน่อยแล้วกันนะครับ
โอเค
โอ้โอ้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านมอแกนนะครับ แล้วเรากำลัง พายเรืออยู่ในอ่างนะครับ
อืม
อ่างที่สวยงามมากเลย
ครับ
ตอนนี้กำลังวนเป็น วนไปวนมา ตอนนี้เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านมอแกนครับ แต่เรากำลังพยายาม ที่จะพาย ให้ได้ก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
จริงๆแล้วดูเหมือนว่าจะง่ายนะครับ แต่พอลองเข้าจริงๆแล้วไปไม่ถูกเลยครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเพราะผมพายไม่เป็นเองนะครับ แต่พอให้เพื่อนลองพายดูก็ เหมือนกันเลยครับ ไปไม่ถูกเหมือนกันครับ
พยายามจะแจวกันนะครับทำไม่ได้ จะยืนเท่ๆก็ไม่ได้
ยังมีเรื่องสนุกๆที่หมู่บ้านมอแกนแห่งนี้นะครับ ตามไปดูคลิปดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ